มันจะเดาได้ยังไง มันไม่ใช่ข้อสอบซะหน่อย แฮ่ โอเคครับ มาต่อกันเลยครับ สิ่งที่คาดเดาไม่ได้ตอนที่ยี่สิบห้า เฮ้ย มาอยู่ที่ไหนวะเนี่ย ก่อนอื่นเราต้อง มันคือเรื่องจริงเปล่าวะ คนหนึ่งยังไม่แน่ แต่อีกคนมั่นใจ เฮ้ย จริงเหรอ ทันทีใดจะเทียบและนามหรือ เอ แอล หนึ่ง เอส แต่คนพวกนั้นเรียกอลิสึ เออ ชิบหายละ แม่ง อันตรายละ เชื่อสินะ ขอโทษนะอาย แต่จริงๆก็ มันใช่ใช่ปะ ไอ้เหี้ย มองกี่ทีก็ใช่อ่ะ ตัวก๊อปปี้ได้ไงปะโถ ไม่ได้สังเกตเห็นเลยนั่นน่ะ ทางไซบะโบอี มิโดริ คิดว่าวิเคราะห์หมดแล้ว ขอเดานะ บางทีอาจจะเพราะสิ่งนี้ก็ได้ โอ้โอ้ ไอ้เชี่ย ตัวอะไรวะนั่น เออ หมายถึงอันนั้นเหรอ เฮ้ย ไม่ใช่มั้ง อาจจะ กุญแจของเหล่าเทพแนะนำ เกิดอะไรขึ้น เอ๊ะ ทำไมอยู่สภาพนี้วะเนี่ย เหมือนถูกประกอบขึ้นมาใหม่เมื่อไม่นานมาเนี้ย แต่ เอ๊ะ แม่งใครมันออกแบบวะเนี่ย เซนส์ดีใช่ไหมเลย นี่มันเป็นอะไรที่ยกโทษไม่ได้เลย คือจะไม่รู้ว่าจะเป็นฝีมือของใคร แต่คนคนนั้นควรก็ขอโทษต่อโลหะวัสดุที่ประกอบของร่างกายนั้นนะคะ เออ อาย อายมึงใจเย็น เข้าใจ แต่ใจเย็นก่อน ไม่งั้นจะยัดตู้เย็น แต่สองคนนั้นอยู่อยู่ที่นี่แล้วก็ เออ เออ เข้าใจแล้ว ผ่านมาสถานสถานการณ์มาได้ยังไงเนี่ย ว่าแต่พวกเราไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อนเลยอะเนี่ย น่าจะเป็นเพราะกุญแจนั่นนะ แต่รู้มาครั้งนะเขาว่าคนที่ชื่อธิดาและที่ความหมายของตัวตนของตัวเองไป อืม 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 เนื้อเรื่องทั้งโอสุดท้ายทั้งทุกอย่าง คงจะเป็นอย่างนั้นไม่ต้องสงสัยเลย ในที่หมายความว่าท่านที่นั้นนั้นวิธีใช้พลังต้องห้ามอย่างเต็มที่ด้วย ถ้ากุญแจจดจำวิธีนั้นได้ก็เป็นอีกเรื่องนึง แต่พออย่างนั้นเราจึงสรุปได้ว่ากุญแจนั้นจำวิธีการพลังต้องห้ามได้อยู่อย่างแน่นอน นั่นน่ะดิ เพราะจำวิธีการพลังก็ได้ก็คงหลบการจดจำไม่ได้ด้วยซ้ำ อันนี้เราต้องวางแผนเตรียมการใหม่หรือเปล่าวะ อืม แม่งจะเป็นอย่างมาก เออต้องเริ่มจากตรงไหนก่อนดี เมื่อแผนโดนดัก ไอซออที่ฟเรตขอความช่วยเหลือเข้ามา เห็นว่าอย่างนี้ต้องอยากให้ความคิดเห็น พี่ฟ้าจัง เริ่มปวดหัวละ อยากจะเน้นที่การตัดสินใจของหน้างาน ไม่อ่ะ ไม่ใช่อย่างนั้น ทิฟเฟอร์เลยเขาจะหาวิธีอ่ะ หมายความว่าไง หรือว่า อ่ะ เป็นอย่างนั้นน่ะแหละ สิ่งที่ทิฟเฟอร์ต้องการในตอนนี้คืออนุญาตใหม่ ตัดสินใจ และให้กำลังใจ ไฟเขียว เข้าอุโมงค์ได้ละ เพียงนี้มีมอสขึ้นทั่วเลย ได้กลิ่นเหมือนหญ้าเลย แม่งดี ดูแลที่ดีสมบูรณ์แบบคงเป็นเรื่องยาก ความเชื่อจากภายนอกและพืชขึ้นนะคงไม่ใช่สภาพแวดล้อมที่ดีการเก็บเมล็ดพันธุ์เท่าไหร่ ไม่ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าตัวแปรนี้อะ ถึงตัวแปรนี้เอาไว้ตั้งแต่แรก มีห้องปิดที่ประตูปิดไว้ด้วย ห้องเก็บเมล็ดพันธุ์แม่งสำคัญกว่าแล้วสินะ ลองดูแต่ขอเสนอพักผ่อนกันสักครู่ไหม เห็นด้วย ขาเริ่มจะปวดแล้วเนี่ย อันนี้สื่อรู้ดีนะนี่มัน save point ของบอสตัวสุดท้าย เติมกระสุน ดูครูปัดกวาดมอสเพื่อให้พื้นที่มันมีพื้นที่พักผ่อน เออ ไหนกูต้องยืนเวรเด็กๆชมรมพัฒนาเกมเหนื่อยมาก ก็เลยสับประงกกัน เออ เห็นจ้องมอสอยู่ตั้งนานแล้วเป็นไรเปล่าโอเค ไม่อ่ะ ก็แค่ รู้ว่ามันแปลกที่อยู่ๆจะพูดอย่างนี้ แต่ชีวิตคืออะไรหรอ ตายไม่เป็นไรอะเค เปล่าก็ ก็ ก็แค่ นึกว่ามันน่าทึ่งมากที่เขาพยายามเติบโตท่ามกลางสภาพแวดล้อมโหดร้ายในสถานที่มีการควบคุมแบบนี้ หมายถึงมอสเหรอ ใช่ มอสเป็นพืชดึกดำบรรพ์ที่มีมาตั้งแต่ประมาณ สี่ร้อย ล้านปีก่อนแล้ว แต่นอกเหนือจากข้อเท็จจริงนั้นแล้ว ก็รู้สึกว่าชีวิตช่างเป็นอะไรที่ไม่สมบูรณ์แบบ ชีวิตเป็นสิ่งที่เปราะบาง เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางและคาดเดาไม่ได้ จะบอกว่าสิ่งมีชีวิตเป็นสิ่งที่ทำตามใจความคิดสินะ จะว่าอย่างนั้นก็ได้อะสิ เป็นมุมมองที่ดีนะเค เพราะแก่นแท้ก็คือตามใจทำตามใจนั่นแหละ แต่อย่างเช่น เราจะสร้างมัลติเทคจากตัวเลขสุ่มจากสัญชาตญาณไม่ได้ยังไงนะเนี่ย หมายความว่าไงฮิมาริอธิบายสิผมไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ตัวเลขสุ่มเป็นแนวคิดที่ยากกว่าที่คิดอ่ะ ในความเป็นจริงคอมพิวเตอร์ก็สร้างตัวเลขสุ่มไม่ได้ ค่าสุ่มที่เราเห็นกันบ่อยๆน่ะไม่ได้เป็นค่าสุ่มที่แท้จริงหรอก ใช่ ปกติแล้วเริ่มจากคำนวณด้วยวิธีที่กำหนดไว้ ไม่ก็ใช้ค่าที่เปลี่ยนไปทุกหน่วยมิลลิวินาทีเป็นค่าเริ่มต้น จากนั้นก็ผ่านกระบวนการคิดคำนวณหลายขั้นตอน ทำให้มนุษย์เห็นว่าเป็นค่าค่าที่สุ่มขึ้นมา แบบนี้เรียกว่าสุ่มแบบเทียมอ่ะ <laughs> โอ้ย หลักการคณิตศาสตร์อะไรวะเนี่ย แต่ถ้าสร้างตัวเลขสุ่มอย่างแท้จริง ต้องป้อนข้อมูลจากภายนอก โดยปกติแล้วแทนที่จะมนุษย์ป้อนตัวเลขสุ่ม เราจะใช้วิธีการวัดความ สุ่มตามธรรมชาติและแปลงให้เป็นตัวเลขสุ่มสถิติประยุกต์นั่นเอง แต่หนูก็คิดว่าความน่าจะเป็นความบังเอิญ ระบบที่ไม่เป็นเชิงเส้นเหล่านี้ คือความเป็นไปได้ของสิ่งมีชีวิต ส่วนที่บอกว่าทำใจได้นั่นแหละ โดยพื้นฐานแล้วมนุษย์ก็เลยควบคุมไม่ได้ แล้วก็คาดเดาอะไรไม่ได้ด้วย นี่แหละ ไม่ชอบอย่างยิ่งเลย แต่ถ้าเป็นพวกเราที่ควบคุมและคาดเดาได้ เคคงฟื้นคืนชีพมาไม่ได้นะจ๊ะ เออทำไมเข้าเรื่องนี้ล่ะเนี่ย ก็เคเคยเจอสิ่งไม่เรียกว่าคุกคามตัวเองแล้วเคคิดว่า อ๋อ อย่างนั้นเองเหรอ ก็เลยปล่อยสิ่งนั้นออกมาใช่ไหมคะ ก็ต้องจัดกระจายให้เรียบอยู่แล้ว อืมเอ่มอ่ะอย่างนั้นสิสิ่งที่เป็นสิ่งที่ไม่นอนและจำใจจะคิดแต่เพราะอย่างนั้นเราจึงขยายความขอบเขตเข้าไปได้ที่เราเลือกได้และด้วยวิธีนี้สิ่งมีชีวิตจึงเพิ่มความหลากหลายทางพันธุกรรมโดยที่ตัวเองก็ไม่รู้ตัวแต่สุดท้ายจะทำให้เกิดโอกาสในชีวิตขึ้นมาเพิ่มมาด้วยจะบอกว่าคำนวณและคาดเดาทุกอย่างอาจจะเป็นการลดความเป็นไปได้ในของการมีอยู่รอดอย่างนั้นน่ะก็หรอกเหรอเออก็ตามก็นั่นแหละก็ตามมุมมองอย่างนั้นนั่นแหละยี่สิบเก้านาทีก็สงสัยด้วยนะครับว่าก็เราคำนวณและคาดการณ์ทุกสิ่งได้หรือเปล่าไหนจะมีเรื่องอุโมงค์ควอนตัมและอื่นๆอีกก็เรื่องอะไรก็ไม่รู้สารพัดสารเพมันก็เป็นเรื่องระดับไมโครเมตรเลยเนี่ยอ่าสเกลก็เล็กพอสมควรนั่นแหละโอเคแต่มันก็เป็นสิ่งที่มีอยู่จริงอย่างชัดเจนนั่นแหละดูนี่สิเห็นฉันว่าเราหยุดพูดคุยเชิงคำนวณไว้ก่อนดูพวกนอตการที่มันมาขึ้นอันนี้ตรงนี้ก็น่ารักเป็นพิเศษว่าไหมเหมือนที่เคบอกเมล็ดพืชแต่ละเมล็ดซ่อนความเป็นไปได้ของต้นไม้ตึงต้นเอาไว้ไงไม่ควรพูดแบบนั้นเลยเอ่อโอเคที่กูสรุปได้วันนี้คือเคไม่งเป็นคนขี้อาย <laughs> เลิกแกล้งหนูได้แล้ว <laughs> มาพิจารณาเงื่อนไขหลักกันก่อนพวกนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตแต่พวกเราไม่ใช่ทิฟฟาเรตเองก็ด้วยสิ่งมีชีวิตทุกชนิดล้วนมีขีดจำกัดและนี่คือข้อเท็จจริงที่ชัดเจนเพราะงั้นเราเลยต้องเล่นกับขีดจำกัดนั้นยังไงก็อย่างเช่นโอ้แบบแบบนั้นมันแต่มันจะได้ผลแน่นอนหรือว่าไม่เห็นด้วยมันก็จริงอยู่หรอกค่ะแล้วก็ต่อให้ใช้วิธีนั้นกุญแจน่าจะเป็นปกติดีนะก็นะถ้าไปคิดลำพังกุญแจก็คงทำอะไรไม่ได้เลยแต่ว่าไม่ความไปได้ที่ท่านธิดาน่าจะไม่เป็นอะไรด้วยนะคะแต่ไม่สมบูรณ์แบบแต่ก็ไม่สมบูรณ์เหมือนเดิมหรอกท่านธิดาแบบนี้ก็อย่าเรียนนี่นะแต่นิยามด้วยคำด้วยคำของพวกเราก็ต้องบอกว่าพลังที่จ่ายออกมาอาจจะน้อยลงเมื่อเทียบกับตอนปกติแต่ถ้าเป็นอย่างนั้นอาจจะโอเคไม่ใช่หรอเห็นด้วยแล้วพี่บอกครูคิดยังไงอ่ะอายซออคิดว่าสิ่งมีชีวิตต้องมีสิ่งที่ไม่ดีแต่จำเป็นบ้างเคยได้ยินมาในโลกนี้มีสิ่งที่เรียกว่าศัตรูตามธรรมชาติแม้ว่าจะเป็นเหยื่อที่ที่จะเป็นฝ่ายที่ถูกกินเพียงอย่างเดียวแต่ถ้าไม่มีแนวคิดเรื่องศัตรูตามธรรมชาติระบบนิเวศคงอยู่ไม่ได้อ๋อเรื่องนั้นรู้อะแต่ว่ากันว่าในป่ามีฝูงกวางและไม่มีสุนัขจิ้งจอกเลยคือกวางตัวนั้นจะตายในที่สุดเออรู้แบบนี้ดีจังทำไมอะทำไมอะไม่ได้ไงวะโอ้ก็แค่ก็ใช่ว่ามันจะไม่ได้หรอกเพราะอย่างนั้นจึงไม่ได้ชอบสิ่งมีชีวิตการดำรงอยู่ที่โอบกอดความไม่สมเหตุสมผลเอาไว้ด้วยความแบบนั้นไม่ใช่จะตายเลยว่ะเฮ้ยอายซอฟออถ้าตัดสินใจแล้วก็บอกกับทีฟาเรตด้วยเถอะที่จริงทีฟาเรตก็น่าตัดสินใจในเชิงวัตถุวิสัยไปละเหลือการตัดสินใจในโหนดอื่นๆประกอบเท่านั้นอ่ะทำไมฟังดูแล้วเหมือนเป็นการแบกความรับผิดชอบเลยทีฟาเรตก็รักแหละเพราะตัวในนี่น่ะจะไปต้องบิดเบือนและตีความนั้นแบบนั้นงั้นหรือไงฉันเลยกว่าก็พวกเราจะได้ช่วยทีฟาเรตจังใช่อย่างน้อยก็ภายใต้ชื่อท่านผู้นั้นพวกเราก็เป็นหนึ่งเดียวกันอยู่แล้วนี่ตัดใจเป็นละครจบตัดจบเป็นละครไทยสิ่งที่ซ่อนอยู่